ผมนายอับดุลการิมยีดำนะครับนายอำเภอยะรังและก็ผู้อำนวยการศูนย์ราชการอำเภอยะรัง นะครับ ในการทำงานที่ผ่านมานะครับ ก็มีในหลายมิติ ในเรื่องของการพัฒนานะครับก็ อาศัยการบูรณาการเนี่ย 3-4 ฝ่ายทำงานในการแก้ปัญหาในพื้นที่ ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สภ.ยะรังเนี่ย ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการพัฒนา นะครับสิ่งสำคัญเนี่ย นะฮะ ที่ตรงกับภารกิจก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ชุดมวลชนสัมพันธ์ของสภ.ยะรังเนี่ยก็ได้ลงไปบูรณาการร่วมท้องถิ่น นะครับหรือว่าอบต.เทศบาลเนี่ย ก็ได้มีการขับเคลื่อนในหลายๆเรื่องนะครับจนเป็น ผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงานอีกส่วนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นงานนโยบายสำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนจิตอาสาพระราชทาน นะครับซึ่งปัจจุบันมียอดจิตอาสาเนี่ยจำนวน ประมาณ 14,000 คนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ทุกส่วนราชการที่ลงไปขับเคลื่อนเนี่ยก็ได้ นะฮะ ใช้จิตอาสาที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้ามาแก้ปัญหา
ผมร้อยโทชัยชัดบลดีนะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์นะครับช่วยกันในทุกๆเรื่องครับโดยเฉพาะความเร่งด่วนของงานเกี่ยวกับ งานทางหน่วยทางรัฐบาลต้องการนะครับอาทิเช่นเกี่ยวกับเรื่องของ งานโควิดนะครับซึ่งตอนนี้ก็จัดทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ ทหารแล้วก็ผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับเข้าร่วมด้วยช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีผลกระทบนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องสองเรื่องเกี่ยวกับจิตอาสานะครับซึ่งถ้ามีงานมีการอะไรต่างๆนะครับทางมวลชนสัมพันธ์ ของ สถานีตำรวจ ยะรังนะครับก็มาร่วมด้วยทุกงานนะครับซึ่งให้ความบันเทิงแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือในทุกเรื่องนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกพระสิทธิ์สันติปัชญา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรยะรังจังหวัดปัตตานีขออนุญาต แนะนำเกี่ยวกับชุดปฏิบัติงาน จิตอาสาชุมชนสัมพันธ์สภ.ยะรัง ปีงบประมาณ 2563 สถานีตำรวจภูธรยะรัง พร้อมด้วยชุดปฏิบัติงานจิตอาสาชุมชนสำคัญประกอบด้วยกำลังพล 10 นาย เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่เป้าหมาย 5 หมู่บ้านเป้าหมายได้แก่บ้านกือเซะตำบลยะรังบ้านชามูตำบลปิตูมุดีบ้านบราโอตำบลประจัน บ้านลือเมาะตำบลสะดาวาและบ้านบือแนจีปอตำบลสะนอในจำนวนนี้ประกอบด้วยครัวเรือนทั้งสิ้น 1,481 ครัวเรือนจำนวนประชากรทั้งสิ้น 6,182 คนในช่วงที่ผ่านมานี้มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการ ป้องกันอาชญากรรมการแจ้งเหตุ การต่อต้านการแพร่ระบาดยาเสพติดในโรงเรียน แก่เยาวชนในพื้นที่ประชาชนทั่วไปรวมทั้งกลุ่มเสี่ยงต่างๆในพื้นที่ นะครับ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ได้กำหนดแผนการปฏิบัติงาน ร่วมกับหน่วยในพื้นที่ รวมทั้งพื้นที่เป้าหมาย ในการปฏิบัติงาน ของชุดจิตอาสาชุมชนสัมพันธ์ ทำให้สถิติในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายไม่เกิดเหตุรุนแรงแต่อย่างใดปัญหาอาชญากรรมมี อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตร่างกายลดลง มีการจับกุมคดีที่รัฐเป็นผู้เสียหายจำนวนเพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดต่างๆทั้ง5สายงาน ผ่านเกณฑ์ตามที่ทางราชการกำหนด และที่สำคัญงานเสริมสร้างความเข้าใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีผลการปฏิบัติที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมประชาชนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐเป็นอย่างดี ซึ่งชุดปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์ ชุดนี้จะยึดมั่นแนวทางนี้เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่นคงยั่งยืนในพื้น